มาเดี๋ยวมาวิ่งเดี๋ยวมา3 2 1วิ่งมาเข้ามาวิ่งมาวิ่งมานิ่งๆนะ กูเดินซ้ายลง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 กูก็แหลกว่ะหมอกกลุ่มหมอกกลุ่มไหลมาวิ่งเข้ามาเก็บด้านนอนเก็บด้านนอนอย่าอยู่อย่าอยู่อย่าอยู่
9 AT 9
ไหนไอ้บีพาราผู้ผิดเก็บกูอย่าอยู่ยิง เฮ้ยขึ้นไปนะหมอกหน้าหมอกหน้าประมาณ สลิมหนาสลิมหนานะสลิมหนานะกูแลเล่นนะสลิมหนากูแลเล่นลิ้นหน้าไปไป สลิมหนากูแลเล่นเลยเออกูแลเล่นให้ยาวๆเลยสลิมหนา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 ยิงต้นไม้มัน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  กูแลเล่นให้ไม่เป็นไรกูแล
ใช้ไม่ตรง
กูแลเล่นให้
A B A B
กูแลเล่นให้ยิงจี้สกอร์หน้าจี้สกอร์หน้ายิงไปจี้สกอร์หน้ายิง ปูขึ้นหมอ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 ปูขึ้น โอมจอดเท้า
A B A B
จอแล้วจอแล้วจอแล้ว
A B
จอแล้วจอแล้วเท้าเรารัวเท้าเรารัวเออบีกูบีหนึ่งบีหนึ่งบีหนึ่งเก็บสกอร์หน้าโอเครู้เรื่องเก็บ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 ติดป้ายไบโอติดป้าย
เอาคนออก
บีสไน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 จอดเท้า บีสไนดิไปดิสกอร์หน้าอย่างรัวดิสกอร์หน้ารัวจี้สกอร์หน้าไปก่อนจี้สกอร์หน้าไปก่อนจี้สกอร์หน้าก่อนเดี๋ยวจี้สกอร์หน้าก่อนเออต่อเก็บไปไว้เก็บดิพลาพลาสีดำดูด้วย ในกลุ่มเก็บในกลุ่มเก็บในกลุ่มเก็บในกลุ่ม
ไอบี
เก็บในกลุ่มเดี๋ยวพงน้อยแล้วไหมอ่ะ เก็บ
เขียว
เก็บ
มีพลาหน่อย
ขวัญขวัญมึงดีวงว่าขวัญ
มีพลาก่อน
โอ้โห ไอ้เหี้ยทุเรศที่ผ่านเลยมึงวิ่งมายิงกูอีกไอสัตว์อ่ะเอาเข้าไปอ่ะฟลอริด้ายิงไฟฟลอริด้าพาเพลินยิงเออไอ้ตกยิงหน้าไบโอหน้าปาบอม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 ยิงไฟบอมบอมยิงไฟเจาะแล้วเท้าตัวเองบอมเจาะแล้วเท้าตัวเองคนหน้าคนหน้า
จอแล้วจอแล้ว
คนหน้าคนหน้า
โคแล้วโคแล้ว
คนหน้าไปเออเก็บยี่ยิงสกอร์เดอะมาร์ค ไอ้สกอร์เดอะนั่นน่ะเดอะมอกเกอร์เก็บดิพละนิดดิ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 กูดิดิดิร้อย
โคแล้วโคแล้ว
สกอร์หน้าเปลี่ยนฮากิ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 ยิงฮากิยิงฮากิยิงลงยิงลงฮากิลงมายิงไปยิงไปยิงไปให้มันทับอย่ายิงไหม ไป
ได้เฮียติดใบสันฝาน
โอ้ติดใบติดอันนี้มาหมดเลยติงมาให้มันทับมาเออให้มันทับมาไอสัตว์ให้มันทับมายิงเก็บฟังกูนะมึงเห็นไบโอสลิมตัวคนตัวบนสุดปะน้องอากิยิงยิงฝ่ายยิงใส่ขึ้นบนมายิงใส่ขึ้นบนยิงใส่ขึ้นบนยิงใส่ขึ้นบนไปเรื่อยเติมลงกลุ่มมานะเติมลงกลุ่มมานะยิงใส่ขึ้นบนมายิงใส่ขึ้นบนไปเรื่อยนะยิงใส่ขึ้นบนไปเรื่อยเติมลงมาเติมลงมาเติมลงมามึงเติมลงมากูที่สไนมันเก็บสไนข้างเก็บสไนข้างเก็บสไนข้าง เก็บพีรพงษ์เก็บ
อันนี้โวขวัญ
พีรพงษ์ขวาล่างพีรพงษ์ยืนอยู่ขวาล่างต่อเกียร์หน่อยต่อเกียร์หน่อยพีรพงษ์ขวาล่าง พีรพงษ์อยู่ขวาล่างดิสไน ไหนเออดิสไนพลาพลาให้ตกพลาปาปาพลาพี่ก๊อฟปาพลาพลาทางซ้ายมือปาพลาซ้ายมือไว้พลาซ้ายมือปาให้ลงปาปาลงเล็กหน่อยเก่งลงเล็กพลาให้หน่อยสีดำพลาสีดำในกลุ่มลงเล็กให้หน่อยปา ภูมาหมอภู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 ภูอย่าให้มันคือดิสไนหน้าสไนหน้าสไนหน้าป่าหนึ่งป่าหนึ่งป่าหนึ่งยิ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 งป่าหนึ่งหน่อยยิงเร็วๆยิงป่าหนึ่งยิงป่าโอ้โหกูตายว่ะโดน
พี่ขอ
สั่ง
ไม่เดี๋ยวมึงไล่ตัวกูออกไป
เหนียวทำอะไรไม่มายืนทำอะไร
ไล่ตัวกูออกไป แดงน่ะแล้วก็รับ
เติมลงมาเติมลงมาเติมลงมามึงเติมลงมานี่อย่าให้หมดดิมึงเติมลงมา ปั๊มดึงซ้ายล่างเลยปั๊ม
บาตาย
ตาย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยโอ้โหบัฟช้าแป๊บนึงนะ ซ้ายบนมา
AB 2
หน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามี
หน้าไหนหน้าเราเหรอ
เออ
หลังกิวแดงเข้า
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
กูหน้าดงสนายอยู่ในแลน
AB
สนายอยู่ในแลนสนายอยู่ในแลนยิงต้นไม้มันยิงต้นไม้มันยิงต้นไม้มันขึ้นบนยิงต้นไม้มันขึ้นบน เฮ้ยสัตว์เอ้ยกิวอะไรวะ
มามืด
ยืนในแลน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 เก็บ ยิงเก็บสกอร์ข้างก่อนเลยเก็บใหญ่ไว้ดิ อ๋อไอ้เหี้ยไอ้ย่านี่หว่าไอ้สัตว์ สนายยืนในแลนวะเก็บอย่าอยู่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 
ล้ม
ไม่ต้องปลูกต้นไม้ไม่ต้องปลูกต้นไม้ไม่ต้องปลูกใจเย็นๆต้นไม้ไม่ต้องปลูกใจเย็นๆสนายยืนในแลนไว้สนายยืนในแลนไว้จะได้ไม่จมคน3 2 1ขยับมา เหี้ยเหี้ยเอ้ย ขยับหน้ามาดิขยับหน้ามาใหม่มันมั่วอย่างนี้วะ
โดนโคนแล้วโดนโคนแล้ว
ยืนดีๆยืนอัดเข้ามาอัดเข้ามาอัดเข้ามาดิสนาปาจี้จี้จี้จ่อสกอร์หน้าจี้จ่อสกอร์หน้าสกอร์หน้าจี้จ่อสกอร์หน้าไปแดงข้างเข้าแล้วเก็บได้
โคนแล้วโดนโคนหน้าแล้ว อ๋อมันโดน
สกอร์หน้าไปเรื่อยๆจี้สกอร์หน้าไป
ให้วีหน่อยก็
ไอ้แซ่มันอยู่ข้างหลังอ่ะเฮียมึงฟังกูนะมึงเปลี่ยนเลยมึงเปลี่ยนเลยมึงเปลี่ยนถอยลงมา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 แลนไข่วะ
หลังเขาเยอะ
ปลากอหน้าไอ้ไบโอหน้าปะยิงไบโอหน้ายิงไบโอหน้ายิงไบโอหน้าให้ตกยิงไบโอหน้าให้ตกวีหน้า ยิงให้ตกเก็บสกอร์หน้าดิ เข้ามาดี
ไปแซด
พี่ปาล์มเรียกหลังพี่ปาล์ม
โดนแบบนี้ตลอดเลยว่ะ
พี่ปาล์มเรียกหลัง
ประกบว่ะ
พี่ปาล์มไปเรียกหลังดิ ไอสัตว์เอามั่งดิ
ยายไว้ ยายแล้ว
ใครเอาอะไรพูดดิเหี้ยกูดูหน้าจอปาร์ตี้อยู่
เนต damage ไม่แรง
ฟังกูนะฟังกูนะฟังกูนะสไนรอนะสไนรอนะที่เหลือเข้า3 2 1เข้าเข้าสไนรอ เข้าหมดสลิมขึ้น ต่อตั้งต้นไม้หน้าลุเลย
จอยเข้าดิจอย
วางต้นไม้ขึ้นไปวางต้นไม้ขึ้นหน้าไปวางต้นไม้ขึ้นไปใครเข้ามาแล้วเข้ามาสไนเข้ามาสไนเข้ามาสไนเข้ามาหอกกูขึ้น
จอยอยู่จอย
เดโวรัวเดโวเพื่อนรัว
ขยับสไนขยับแล้วโวย
โคนแล้วโดนโคนแล้ว
โอเค เรียบร้อยพี่ปาล์มเนียนให้ดี
ๆโอ้ยจะตาย
ยิงไปยิงไป
เบนเข้าไปป่วนเบน
ก้าเอก้า
เข้ามาเยอะยิงเลยขยับมาขยับมาเลยขยับมาขยับมาขยับมาอูแรง
โดนใจเหี้ย
โอ้แตกแล้วโดดปั๊มโดดเรียก สายไหม อะไรวะพรเหรอ โอ้ยเฮีย30มาทำไมวะเฮียเฮ้ยไหลเลยปั๊มโดดเร็วๆเราจะเอา ไหลเลยไหลเลย ตามเรียกยัง
มันยิงว่ะ
แม่งจะดอนทำเหี้ย30
โบขึ้น
เอหน่อยเอหน่อย
แจกให้
ต่อแล้วแจกไว้ ขยับมานี่ขยับมานี่
ส้มเคลือบหน่อย
กดธงเก็บกดธงหน่อยแล้วกดธง ต่อไว้
โอมเข้ามาดิโอม
ไอตีอยู่ปะเนี่ย
ได้แล้ว
ตายไปแล้วอีสัตว์หนึ่ง
เจาะตาย เฮ้ยสาม อัดมาดิอัดเราให้ได้แอปเปิล3 2 1เข้าหมดสไนรอ เด้งโอ้โห เก็บแดนดอนก่อนไม่เป็นไรเก็บแดนดอนปาแดนดอนหมอภูขึ้น น้ำเมใส่ไอแซดเก็บโบไลยิงจี้ยิงยิงยิงโบไลจี้โบไลเจาะอะไรที่หมอภูขึ้นเรื่อยๆจี้ยิงโบไลไวๆสไนเข้ามาตีสไนหน้าให้ตกเก็บสไนหน้าให้ตกไวๆยิงสไนหน้ากูได้อยู่ไอสัตว์หมอภูมาเก็บ แชมป์มาเก็บแดนหน่อยให้ได้แชมป์มาเก็บแดนไวๆ แชมป์มาเก็บแดน เก็บแดน แบกคุงกี้ยิงมาคุงกี้ยิงมาคุง ถอยมาถอยมาถอยมาหมอภูอยู่
เอหน่อยเก้า
เอ้ยไอ้เก่งพูม่าตีน
จี้ยิงมาคุงถอยมาถอยมาถอยมายิงมา
ตายไม่ตาย
ไม่เป็นไรยิงหน้าไปยิงหน้าไปไม่เป็นไรยิงหน้าไป
โอ้เฮียกิวภาษาไทยแม่งกวนตีน
มันฟังกูนะมึงขยับขวามาขยับขวามาขยับขวามาขยับมายิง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 ขยับมากูว่าหนาขยับมายิงยิงยิงใส่ยิงใส่กูยิงใส่กูมายิงใส่กูมายิงใส่กูมาให้หมดไอ้สายยิงมายิงให้หมดเก็บโบไลเก็บโบไลเก็บโบไลเก็บ ยิง ไอ้สัตว์ยืนนี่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 ใจเย็นๆมึงยืนนี่ขยับมาดิมึงขยับมึงจะยิงกันทำเฮี้ยทำไมวะไอ้สัตว์เอ้ยปัญญาอ่อนปะเนี่ย
เป้าตายบ่อยอย่างไรเป้า
ตายบ่อยมากเลยอ่ะ
เฮียดูสไนแม่งซอย
แป๊บนึงนะ
โอ้ยหายเลยเฮีย
เน็ตหลุด
เต้มไปต่อยทีไหมวะ
หลุดนะ
ช่วยกันนี่
เหี้ยเดียง
ไม่ก็ไอ้เฮียกันสองกิวมึงก็พันกันอ่ะไม่ได้ ช่วยกันแล้วสตรีหินกันเองกันอีกเหรอ
หน้าห้องหน้าห้อง
เก็บยัง
เย็ดไอรอนไอสัตว์ มาไอ้เหี้ย
อยู่นี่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 ไป
เอบีผมหน่อยเอบีผมหน่อย
เบิร์นแม่งเลยสัตว์แม็ก
มันออกยิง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 ช้าเว้ยเอ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิสัตว์
ปาดยังอยู่นู่นเลยเหรอ
อ้าว
มายิงมาเลย
เดี๋ยวกิฟต์ป่ะ15 คนเองกิฟต์อ่ะ ทีแม่งเรียกออกมา
ต้องรีโวแล้ว
ห่วยเฮีย
ลิสกันเลยสั้น
เสื้อพาราหน่อย
บอลมาเลยไม่ต้องกลัวแม่ไอ้สัตว์ให้แม่งรู้ไปเฮียกันสองกิ้วอีกเว้ย
บ้านไหนเนี่ยบ้านไหนเนี่ย
บ้านเดิมพรมา
เดินพร้อมกันดีกว่ามั้งตายทีละคนไอ้สัตว์
กูรออยู่นะคะเข้าห้องมาแล้วก็รอเลยอ่ะกูเข้ามาแล้วเนี่ยมันรอเลยปั๊มดูไปกอหน้าก่อนเลยยิงตะกอหน้าอย่าให้ดิสดีโวขึ้นเข้ามาดีโวขึ้นก่อนขยับ ที่ทำเองบอกขึ้นมาเก็บกอหน้าเก็บตะกอหน้าดิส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 สกอหน้าแล้วยิงยิงยิงให้ล้มยิงยิงขุดขุดขุดต่อยต่อยต่อยกูดิอยู่กูดิอยู่ต่อยได้เลยต่อย
พี่ก้าว
ขยับหน้ามาอีกสองขยับหน้าสองช่องขยับหน้ามาขยับหน้ามาบอกภูมาบอกภูมาอมโคนยัดอมโคนยัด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 
เดโบขึ้นรัว
ปั๊มหนึ่งขวาปั๊มหนึ่งขวา
แลนมีแลน คนละคน
แก้
นี่บ้านอะไรนี่บ้านอะไรบ้านอะไร
คนละโดนคน
พอนพอนพอนดิดิพลาอยู่ดิพลา
ทับพี่ปาล์ม
พาราล่วง
โอเค
นิ่ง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 เย็นเย็นขยับ
เฮียมึงอย่ารีบขยับ
ขยับแล้วดีโวก่อนขยับแล้วดีโวขยับแล้วดีโวก่อนดีโวดีโวยิงยิงสกอร์หน้ายายยายยิงสกอร์หน้าเก็บดิอยู่ดิอยู่ดิอยู่ล่วงใจเย็นขยับมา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 อย่าให้มาเล่นนี่ขยับมายายไว้เก็บเก็บกลุ่มเก็บกลุ่มขยับมา
พี่ก้าวเอบีอันหน่อย
บีกูบีกูมึงบีกูหน่อยดิมึงบีกูหน่อยดิกูไม่มีบี
กลุ่มมาเห็นแล้วน่ะ
ในกลุ่มสองตัว
เปิดแลนเล่นไหวนะเว้ย
รอเคลียร์หลังเลยมึงฟังกูมึงฟังกูดิ
สลิมสลิม
เออสัตว์มึงฟังกูดิขยับมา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 บอกไว้บอกไว้โค้ง ขยับมามาขยับมามาเจาะท้าเท้าก่อนเจาะท้าเท้าขยับมาอีกเจาะเท้าขยับมาสไลด์ขยับมายิงหน้า ยิงยิงไว้มันกดยิงต้นไม้มันกดยิงต้นไม้มันยิงไปยิงไปสกอร์ฉีกไปแล้วนี่
แดนแดนหลังแดนหลัง
ขยับมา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 
เอ
กูขึ้นขยับมาฉีกไปแล้ว ขยับมา
ล่นมันล่น
เก็บมีเจาะเก็บกูยายูขยับมาขยับมาอีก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 โถมมาเลยโถมมาโถมมาขยับมา แม็กวิ่งไปยิงหินดิวิ่งไปยิงหินคนนึงดิวิ่งไปยิงหินคนนึง วิ่งไปยิงหินคนนึงทนายวิ่ง
ไปคุมหินคนนึง
วิ่งไปยิงหิน
เอบี
ไอแซเข้าหน้าบ้านนะ
ขยับมาขยับมาขยับมาเลยมันขยับขึ้นมาขยับขึ้นตามกูมาตามมา ที่อยู่กูที่อยู่กูที่อยู่
ธรรมดายิงหินธรรมดา ยิงหินธรรมดา
ขยับมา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 ดิขยับมาดิยิงหินขยับมาทับหินเลยอะไร
โอ้ยวันไหน
กดยิงหินสนายยิงหินธรรมดานะกดยาเมื่อยิงหินธรรมดา
ตายหมดแล้วสนายวีรภาพเหลือคนนึงเดโววีรภาพ
โอ้ยเฮีย
พาราล่วง
ตายไอสัตว์แชมป์ตีอยู่ปะเนี่ยแชมป์อ่ะ
กูตีแล้วไม่แตก
บาดไอแซเข้าหลังนะ
ตัดแค่นั้นละให้รู้ไปคุยเล่นสองกิว ไปไอปาล์มไปดึงบ้านกิฟ
เข้าหน่อย
กดธงเติม
เหรอฟังกูผมว่าขึ้นเลยผมว่าขึ้นผมว่าขึ้นทนายเข้าทนายเข้าทนายเข้าเก็บแดนต่อเก็บแดนเออ
สวย
ดีเก็บแอน เก็บแอดเก็บแอดยิงแอดเข้ามารีโวขึ้นรีโวขึ้นยิงแอดยิงแชมป์ยิงแชมป์ฟังกูขยับหน้าสองช่องอมเจาะได้เท้าไวๆเจาะได้เท้าเจาะได้เท้า
แล้วเจาะแล้วเจาะแล้ว
โคนยัดโคนยัดยิงให้ล่วงไอ้สัตว์ยิงให้ล่วงยิงให้ล่วงให้หมดยิงให้ล่วงให้หมดดิพลามึงดิพลารัวๆดิพลารัวๆเออขยับมาอีกเจาะได้เท้าเรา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 
เจาะแล้วเจาะแล้ว
ภูขึ้นมายิง
เจาะเท้าเรา
ยิงไฟ
เจาะแล้ว
เจาะอีก
เจาะอีก
รัว
เจาะอีกเจาะอีก
เจาะรัว
ในกลุ่มดิไอ้เหี้ยต่อเก็บสกอร์ในกลุ่ม
ไอ้ตีเจาะรัว
เจาะอีกเจาะเราเท้าเราไว้
ไม่มีขึ้นเลยเนี่ยไอ้สัตว์พูม่าเนี่ย
ตัวแลรัวๆไม่เห็นแต่นั่นน่ะ
เออดิไอ้เหี้ยเอ้ย
เจาะอยู่เนี่ย
มึงเก็บสกอร์ฮีโร่ดิไอ้ต่อแชมป์อะเก็บสกอร์หน่อย
พูดิพู
เดี๋ยวสิวะ
เก็บสกอร์หน่อยมึงนานมากจนโซนตกเนี่ยไอ้สัตว์ มึงรอสกอร์ตัวเดียวจนโซนตกแล้วเนี่ยมันมุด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 อยู่เนี่ยสัตว์ปาล์มดึงเลย
เคนมุดดิโอ้โห
ไอ้กิวลูก
มึงทำไมมึงเนี่ยมึงทำไมองค์เลยสัตว์
กิวลูกพระจันทร์เข้าไปจ่อ
นิ่งๆฟังกู
ทอยเครื่องพี่ทอย
เก็บดิเก็บดิ
ยิงสไนยิงสไนยิงสไนดิยิงสไนดิยิงสไนลงไปดิ
ย้ายไปย้ายไป
อยู่ยิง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 
สวย
ตกเยอะเจาะขวาขยับมาเจาะขวา เจาะอย่าเพิ่งเจาะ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 ใต้ทีนเจาะใต้ทีนกูใต้ทีนกูกูติดกูติดกูติด
อะไรพี่หินนะ
เย็นๆขยับมาดิขยับมาขยับมาไวๆเองมาไวๆมึงทำเวลาหน่อย ขยับมายิงสกอร์หน้ายิงสกอร์หน้าขยับมา ขยับมาไอสัตว์เอ้ยเอายิงยิงสกอร์หน้าสีแดงยิงเออขยับมาอีกอย่าโซนมาบีบเข้ามาบีบเข้ามาบีบเข้ามาผมมาลับเต้ยผมมาลับเต้ยผมมาลับเต้ยยิงยิงฝ่าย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  ดิดขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาขยับขึ้นหน้าขยับขึ้นหน้ามาดิสนายให้หมดดิสนายให้หมด
ไอ้สัส
เฮ้ยสลับ
เรียบร้อยสลับทีมครับ